คำแรกต้องบอกว่าเหนื่อยใจ นะครับ ผมเคยเรียนสื่อไปครั้งหนึ่งว่า คุณทักษิณ จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก การทำดี ทำชั่ว คนอื่นไม่รู้แต่ใจตัวเองต้องรู้ คือการตกนรกทั้งเป็น นะครับ คุณทักษิณจะต้องได้รับกรรมตรงนี้อยู่แล้วครับผมคิดว่าประชาชนทั่วไปคงรู้นะฮะถ้าจิตใจ เป็นธรรมและเป็นกลางจริงๆเนี่ย ผมดูแล้วประชาชนทั่วไปก็รู้ว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงนะฮะ ย้ำว่าไม่ได้ป่วยจริงแต่การที่เราจะไปปรักปรำเนี่ยตรงนั้น กฎหมายบ้านเมืองนะครับก็บอกแล้วว่าคุณทักษิณมา ตามกฎหมายทุกอย่างถูกกฎหมายทุกอย่างแต่นั่นหมายถึงว่า เดี๋ยวผมจะประชุมกรรมาธิการการเมืองตรงนี้อยู่เนี่ย คนที่อ้างว่า มา ถูกกฎหมายทุกอย่าง จะต้องถูกตรวจสอบ แต่ที่ ชัดๆอยู่แล้วก็คือกรมราชทัณฑ์ นะครับรัฐมนตรียุติธรรมนะครับจะต้องถูกตรวจสอบ อย่าง ถึงที่สุด ถ้าการทำผิดกฎหมายศาลตัดสินแล้วเนี่ยไม่ต้องจำคุกเลยแม้แต่วันเดียวเนี่ย ผมคิดว่า เป็นธรรมกับนักโทษ 200,000 กว่าคนที่อยู่ในเรือนจำหรือไม่นะฮะ
เรื่องนี้อาจจะนำไปสู่ความ ขัดแย้งทางการเมืองเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนให้ทุกฝ่าย ได้เดิน หน้านะครับในการตรวจสอบแล้วก็ตั้งสติให้ดี ให้ใช้กระบวนการทางกฎหมาย นะครับ เช่น คณะกรรมการปปช.ซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบซึ่ง มีได้รับเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านเลขาปปช.ก็ แถลงแล้วเนี่ย ผมก็เรียนว่า เรื่องนี้จะมีคนที่เกี่ยวข้อง3ส่วนที่ต้องถูกตรวจสอบ ในส่วนคุณทักษิณก็ คงไม่มีปัญหาเพราะว่าแกก็ใช้ช่องทางกฎหมาย แต่ส่วนที่ต้องถูกตรวจสอบเนี่ยจะเป็นฝ่ายปฏิบัติ นะครับ องค์ประกอบก็คือ1ฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารที่เกี่ยวข้องก็คือนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพราะท่านเป็นผู้กำกับดูแลหน่วยราชการทั้งหมด จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ครับ ส่วนที่2คือกรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรม นะครับก็ไล่ไปตั้งแต่ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ถ้าเรื่องนี้ใช้คณะกรรมการพักโทษก็ต้องไปดูว่าคณะกรรมการพักโทษพิจารณา ถูกต้องหรือไม่ ส่วนที่3คือโรงพยาบาลตำรวจ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ปฏิเสธไม่ได้ เป็น หลักฐานในอนาคต แล้วใครไปปรับปรุงปรุงแต่ง แก้ไข บิดเบือน ท่านก็ มีความผิด